วันนี้พาทุกท่านมาเที่ยวทำบุญไหว้พระที่วัดปราสาททามจานนะครับ แต่ว่าจะพาทุกท่านมาชมโบราณสถานเรียกว่าปราสาททามจาน ตั้งอยู่ที่อำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พอแอดมินได้มาชมแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าสถานที่แห่งนี้มีความสวยงามนะครับ เป็นโบราณสถานสร้างขึ้นตามรูปแบบสถาปัตยกรรมเขมรนะครับ ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดแห่งอาณาจักรเขมรนะครับ พุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ สภาพก็รู้สึกว่าร่มรื่นสวยงามนะครับ อยากให้ทุกๆท่านได้ลองมาแวะชม โดยเฉพาะคนที่มีความชื่นชอบในโบราณสถานนะครับ เป็นโบราณสถานนะครับ แห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ที่สร้างขึ้นด้วยหินแกรนิตประมาณนี้นะครับ ก็ยังมีสภาพที่ยังคงสมบูรณ์อยู่นะครับ ก็รู้สึกว่ายังไม่เสียหายมากมาย ก็ยังไม่ผิดหวังสำหรับการมาเยี่ยมชมนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ สถานที่แบบนี้นะครับ จะใช้สำหรับพิธีกรรมทางศาสนาในศาสนาฮินดูนะครับ ในช่วงที่ศาสนาฮินดูมีความเจริญรุ่งเรืองในประเทศไทยนะครับ ก็จะมีปราสาทหินแบบนี้สำหรับทำพิธีกรรมทางศาสนานะครับ เพื่อบูชาเพื่ออะไรประมาณนี้นะครับ อยากให้ทุกๆคนได้ลองมาเยี่ยมชมโบราณสถานทางประวัติศาสตร์แห่งหนึ่งนะครับ